สวัสดีค่ะ พบกับครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะสอนในเรื่องของการเขียนสะกดคำตามคำบอกคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ก็หลังจากที่ชั่วโมงแรกคุณครูพันธุ์สอนเนื้อเรื่องนะคะ ไปเที่ยวเที่ยวเชียงใหม่นะหลังจากนั้นก็อ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วก็คือ หลังจากที่สอนนักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำเสร็จเรียบร้อยก็มาฝึกให้นักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอก เพื่อที่จะประเมินในเรื่องของการเขียนสะกดคำค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ ตามมาดูค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
มือเดิน เอาทำไมมันเนี่ยสองครั้งอ่ะ เอาแสดงว่าไม่สามัคคีกันใช่ไหมเอาใหม่โบกมือหนึ่ง โอเคให้พร้อมเพื่อนนะลูกนะอย่าช้านะ มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสหัวใจเอิบมา มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใส โยกย้ายสายเอวไปมา โยกย้ายสายเอวไปมา มาฝึกเขียนเรียนกออา สนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยอ้าวเดี๋ยวโทษมาเรียนข้างหน้า มานี่ค่ะ เอายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ อ้าวพออ้าวหนึ่งสองสาม มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสให้หัวใจเอิบซ่า มามาเรียนภาษาไทยให้สนุก โยกย้ายสายเอวไปมา โยกย้ายสายเอวไปมา มาฝึก สนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยทั้งหมดนะ โอ้ เจ้าจุจุก็จุ หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง เป็นตาสะออนแท้ เป็นตาออนซอนแท้ อ่าลูกครูกระตือรือร้นมากเลย หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง โอ้โห หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง พอแล้ว พอแล้วเรียนเลย อ้าว กิจกรรมนี้ก็คือเขียนสะกดคำตามคำบอกคำละหนึ่งคะแนน เขียนผิดได้ศูนย์ เขียนถูกได้หนึ่ง คำที่หนึ่ง เขียนคำว่า สำเร็จ เอาเขียนมาสำเร็จ สออำสำ สอเสือสออำสำ สออำสำ สออำสำนะคะ อย่านั่งร่างลอยเด่น ถ้านั้นเป็นเพื่อนอยู่ ใครเห็นใครก็รู้ว่าทั้งคู่นั้นคือสระอำเร็จมีตัวอะไรบ้างสระเอ รอเรือ ไม้อะไร ไม้ไต่คูแล้วก็มีตัวอะไร เก่งมาก เก่งมาก ใครเสร็จแล้วสำเร็จยกมือ สำเร็จใครเสร็จแล้วยกมือ ถูกไหมนะ คำต่อไป ไม่ใช่ค่ะ เราเรียนไปแล้ว รับทราบ รออาระ รับบอรับ ซออาซาซาบอซารับทราบ รออาระ รับบอรับ ซออาซาซาบอซา เอาเลย รับทราบ เอา ทราบเป็นอะไรควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ ทราบเป็นควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ เป็นควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ กล้ำแท้หรือไม่แท้ ต้องต้องเตรียมก่อนเรียนนะคะ ใครเสร็จแล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วรับทราบ รออาระรับบอรับโซอาซาซาบอซารับทราบทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็นอะไรนะ สะกดดังๆทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็น คนใดที่แจกลูกตามครูคนนั้นจะเขียนถูก คนใดที่แจกลูกตามครูคนนั้นจะเขียนถูก ทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็น อ่าทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็น อ่าเปลี่ยนกันเปลี่ยนที่นั่งเปลี่ยนที่นั่งเธอมานั่งทางนี้มาลูกมาคนนี้สายตาไม่ค่อยดีเอา รอระระบอรับโซอาซาซาบอซา รับทราบเสร็จยังคะ เสร็จยังคะ เอาเขียนรับทราบรอระรับบรับก่อนยกออกรอระรับบรับก่อน ให้เขียนคำแรกก่อน ให้เขียนรับเสร็จแล้วยกมือ ใครเขียนรอระรับบรับเสร็จแล้วยกมือ แล้วก็ซอซาซาบอทราบ อ่าเขียนคำที่สองเลยค่ะ รับทราบ ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะหันหน้ามาหาครูค่ะ รอระรับบรับซอซาซาบอทราบรับทราบ อ่าเวลานักเรียนฟังนะ ฟังครูนะ เวลาครูสอนน่ะ เงยหน้าขึ้นฟังครูเวลาครูสอนน่ะ ครูจะสอนอ่านสะกดคำอ่ะเราจะต้องดูคำดีๆ สังเกตรูปคำดีๆ ว่าแต่ละคำมันเขียนอย่างไรครูอธิบายชัดเจนมาก แต่ถ้าใครไม่ตั้งใจฟังก็จะจำไม่ได้แล้วก็จะเขียนไม่ถูก มีหลายคนนะที่จะเขียนไม่ถูกนะเพราะว่าเวลาครูสอนไม่ฟัง เอาเขียนมาค่ะรับทราบ ต่อไปค่ะ เขียนคำว่าโชคดี โชคดี สะกดอย่างไรโชคดี โชโชคอโชคดออีดี สะกดโชคดีดังๆโชโชโชคอโชคดออีดี เขียนเลยค่ะ โชโชโชคอโชคดออีดีโชคดี โอ้เก่งมากเขียนเองใช่ไหมลูก มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสให้หัวใจก้าวหน้า มามาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสให้หัวใจก้าวหน้า โยกย้ายถ่ายเอวไปมา โยกย้ายถ่ายเอวไปมา มาฝึกเขียนเรียนกออากาสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทย ปี้มารีปี้ปิ๊ดนั่งลง เดี๋ยวเราเขียนเสร็จแล้วครูจะพาเต้น ต่อไปเขียนคำว่าอะไรนะ ทรัพยากร ทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็นซอโซ่เอาเขียนเลยเขียนทอทหารกับรอเรือก่อนเลย ทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็น ซอโซ่ ทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ ซออาซาซะพอ พอพานสะกดใช่ไหม อ่าพยออาพยากรกกอากากอกกรกรทรัพยากร ทรัพยากร ทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็น เออ เวลาเราเขียนเราเขียนทอทหารรอเรือแม่อากาศพอพาน พอพานทำหน้าที่เป็นสองอย่างนะ ตัวสะกดกับพยัญชนะต้นของคำต่อไป อ่า แล้วก็เขียนใส่ยออาญาทอคอครคอเลยใช่ไหม รอเรือเป็นมาตราแม่อะไรคะ เดี๋ยว ตอบครูหน่อยพี่น้อง รอเรืออยู่ในมาตราแม่อะไร แม่คน ตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่คน อย่าตาคนตัวจำไว้ นอนในเรียงเรือว่ายไป นอนนูใช้ยิงไทยลอนลา เวียนบนพื้นบนรถยนต์ บนถนนสับสนชนะชน มือสลานปาวันไว้บนโดนชนล้นโดนติดภาคเพียน โดนติดภาคเพียนอ่ะปี้มารีปี้ปิ๊ด สนุกไหม เออ สนุกแล้วก็อ่านออกเขียนได้ด้วย ต่อไปคำว่าอะไรดีนะ ซับ เขียนอะไรนะ ต่อไปคำว่าอะไรนะ ภาคภูมิ พออาภาภาคอภาคคออูภูภูมอภูมิ สะกดภาคภูมิดังๆ พออาภาภาคอภาคคออูภูภูมอภูมิ เขียนเลยค่ะภาคภูมิ พออะไรนะ เออ พอสำเภา ภาคอภาค ภาคภูมิใช่ไหม เออ มอม้ามีสระอีด้วย ภาคภูมิ อ่า ภาคภูมิ แต่เวลาอ่านไม่ต้องไปอ่านสระอีนะ เพราะมอ มอม้าสระอีเป็นตัวสะกด ภาคภูมิ เสร็จยัง ภาคภูมิ ใครเสร็จแล้วยกมือ สะกดคำว่าภาคภูมิ พออาภาภาคอภาคคออู แทนตะแลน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  บอกไง โอกาส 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 เอาเขียนโอกาสเร็วๆ โอกาส เขียนโอกาส อโอโอกออากากาสอกาส ไม่ไม่สะกดเลยเหรอโอกาส ใครที่ไม่แจกลูกคนนั้นจะเขียนไม่ถูก จำไว้ คนที่ไม่แจกลูกคนนั้นจะเขียนหนังสือไม่ถูก คนที่แจกลูกดังๆ คนนั้นจะอ่านหนังสือคล่องเขียนคล่องด้วย เอาโอกอากากาสอกาส โอกาสเอสออะไรนะ
เรือ
แม่นบอก
ไม่ค่ะใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถามจริง ถามจริงตอบจริง ใช่ไหม
จริง
ตอบจริงจริง ใช่หรือไม่
ใช่
เหรอ เสร็จแล้วใครโอกาสเสร็จแล้ว
ดูค่ะ
คำต่อไปบริษัท
บริษัท
สะกดอย่างไรบอใบไม้อ่านว่าบอรออีริสออาสะทะทอสัต
บริษัท
เอาเขียนบริษัทมา บอยไม้อ่านว่าบอขยับอีก เอาเขียนมาโอกาสแล้วก็บริษัท ไม่ต้องขยับมาเนี้ยขยับไปเนาะ บริษัท บริษัท
บริษัท
บอใบไม้อ่านว่าบอรออีริสออาสะสะทอสัต
บริษัท
บริษัท บอยไม้อ่านว่าบอจะเอามือค้ำคางทำไมล่ะเร็วๆบอยไม้อ่านว่าบอรออีริสออาสะสะทอสัตบริษัทเขียนตรงนี้ บริษัทเขียนตรงนี้เขียนไหม บริษัทใครเสร็จแล้วยกมือ บริษัทใครเสร็จแล้วยกมือ บอยไม้อ่านว่าบอรออีริสออาสะสะทอสัตบริษัท ต่อไปเขียนคำว่าเทศบาล
เทเทเทศบาล
ทอเอเทเทสอเทศสบอาสบาสบาลอสบาล
เทศบาล
เอาเขียนเทศบาลก่อนเร็ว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  ทอเอเทเทสอเทศสบอาสบาสบาลอสบาล เทศบาล เอาเขียนมาเทศบาล เทศบาลเทศบาลเทศบาล
เทศบาลของเพน
เทศบาลเทศบาลเทศบาล
ตี
ทำไมเก่งนะลูก สออะไรสออะไร เทศสออะไรสะกด
ส
เก่งมากแล้วบานตัวอะไรสะกด
ลอ
ลอลิงอยู่ในมาตราแม่ ก้นเก่งมากเลย เก่งมากเลยแป้งหมดกระป๋องหรือยัง
ยังค่ะ
เหรอทำไมทาเยอะจังอ่ะ เอาเทศบาลหันหน้าค่ะหันหน้ามาอย่าหันหน้าไปหาครูวิทย์หันหน้ามาหาครูพันตุลากันเนี่ย หันหน้ามาค่ะลูกขา สวอาสวาสวาสอสวัสดีอีสวัสดี โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
เอาสวัสดี สวอาสวะสวะสอสวัสดออีดีสวัสดี สวอาสวะสวะสอสวัสดออีดีสวัสดี สวอาสวะสวะสอสวัสดออีดีสวัสดี
เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดี
เสร็จแล้วค่ะ
คำสุดท้าย
ประ
ความสุข คอวอาควาความอความสออุสุสุขอสุข ความสุขเร็ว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  ความสุขครบยังอ่ะ ความสุข คอวอาควาความอความสออุสุสุขอสุขความสุข คอวอาควาความอความ สออุสุสุขอสุข สออุสุสุขอสุขความสุข
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อาคุณฤทธิ์คะมาถ่ายค่ะ มาถ่ายผลงานนักเรียนนะคะอันนี้คือนักเรียนเขียนตามคำบอกค่ะ หลังจากที่คุณครูคำพันธ์ใช้นวัตกรรมชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านข้อความที่ครูคำพันธ์สร้าง และพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ เด็กก็สามารถที่จะเขียนสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราได้ถูกต้อง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้ นำเทคนิคการสอนของคุณครูพันธ์ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้า